สสเต้เยี่ยมให้กำลังใจสำรวจความเดือดร้อนประชาชนสรรพยาชัยนาท วันนี้ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรคไทยศรีวิไลย์ นำโดยนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์พร้อมด้วยนางสาวพร จันทรคณารองหัวหน้าพรรคนายสยุนชัยปัญญา เลขาธิการพรรคนางสาวกฤษยากรสรชัย ผู้ช่วยเหรัญญิกพรรคนายอนุรักษ์อมรเมธ อดีตผู้ช่วยดำเนินงานสส นางสาวอรศิพัฒน์มามีเกียรติรัตน์รองโฆษกประจำตัวหัวหน้าพรรค มาลงพื้นที่ให้กำลังใจประชาชน สอบถามความเป็นอยู่เยี่ยมบ้านประชาชนที่จมน้ำลึกติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา พบว่าจากทั้งหมด แปด อำเภอจังหวัดชัยนาทมีท่วม ห้า อำเภอ จาก แปด อำเภอ อำเภอสรรพยาท่วมหนักที่สุด หมู่หนึ่ง ตโพนางดำตักมีทั้งหมด หก หมู่บ้านม สี่ ม หก ท่วมบางส่วนนอกนั้นท่วมหมด ตอนนี้ปริมาณน้ำลดลงแล้วแต่จะไปเพิ่มขึ้น ตรงจังหวัดสิงห์บุรีที่นี่ไม่มีคันกั้นน้ำมีเขื่อน เจ้าพระยาอยู่ที่นี่วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นคือการทำคันกั้นน้ำซ้าย ขวาตลอดทางที่แม่น้ำเจ้าพระยาผ่านทุกตำบลขุดล่องน้ำให้ลึกเหมือนเดิมกว้างเท่าเดิม ภาพรวมเรื่องเกษตรกรปลูกนาข้าวในจังหวัดชัยนาทเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พบว่าปลูกข้าวได้เฉพาะนาปีเก็บเกี่ยว ทันราคาปีนี้ เจ็ดพัน บาท ตันประกันราคาข้าวเปลือก หนึ่งหมื่น บาท ตันข้าวเจ้า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตันต้นทุนปุ๋ยจากเดิม เจ็ดร้อย กระสอบขึ้นราคาเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท กระสอบต้นทุนการปลูกข้าว สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาท ต่อไร่ยังไม่รวมค่าแรงค่าปุ๋ยราคาปุ๋ย เจ้าสัวกำหนดราคาซื้อขายข้าวกับชาวนา อยากให้มีการประกันราคาปุ๋ยให้ไม่เกิน สี่ร้อย บาทกระสอบ นายมงคลกิจกล่าวว่า อยากให้มีการนำเข้าปุ๋ยเองพรรคการเมืองต่างๆ อย่ารับตังเอกชนเกี่ยวกับปุ๋ยก็จะทำให้ราคาปุ๋ยจะไม่เกิน สี่ร้อย บาท กระสอบการชดเชยเยียวยาเรื่องน้ำท่วมปัจจุบันชดเชยนาข้าวที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่น้อยมาก หน่วยงานรัฐที่เข้ามาดูแลตรงนี้ถือว่าน้อยมาก งบประมาณปี หกหก ในส่วนของอบต.มีจำนวนงบประมาณที่น้อย ซึ่งทางอบต.ไม่สามารถใช้งบปี หกหก ทั้งหมดมาใช้ได้ เพราะมีโครงการเดิมอยู่แล้ว ใช้ได้แค่บางส่วนไม่มาก ปัจจุบันพบว่ายังขาดแคลนเรื่องถุงยังชีพ ซึ่งได้รับน้อยกว่าที่สิงห์บุรีชาวบ้านขวนขวายหากระสอบทรายกั้นไว้สองอาทิตย์ก็ไม่ไหวทำกันเอง ตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาชาวบ้านนึกว่า เอาอยู่แต่ก็ท่วม เพราะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมมายังไม่เคยได้รับการเยียวยาอะไรจากภาครัฐเลยมีมาจากกฟผ.กระทรวงพลังงานเพิ่งมาบางส่วน นอกจากนั้นประชาชนต้องการให้ราคาน้ำมันลดลงฝากสสเต้เสนอแนะ ให้รัฐบาลลดค่าภาษีน้ำมันลง โดยจำนวนประชากรหมู่หนึ่งตโพนางดำตักมีจำนวน สามร้อยยี่สิบ หลังคาเรือนเดือดร้อน สามร้อยยี่สิบ หลังคาเรือน หมู่สามตโพนางดำตักมี สองร้อยสามสิบ หลังคาเดือดร้อน หนึ่งร้อยสิบห้า หลังคาหมู่ห้าตโพนางดำตักมี สามร้อยสามสิบสาม หลังคาเดือดร้อน สองร้อยหกสิบ หลังคารวมหมู่สี่ จำนวน สิบสาม หลัง ข้อเสนอแนะของทางสสเต้เสนอต่อรัฐบาล ควรอนุมัติงบกลางซื้อถุงยังชีพให้กับประชาชน โดยด่วนให้ครบถ้วนพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนทุกจังหวัดตามระยะเวลาที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนอยู่ตามมีตามเกิดแบบนี้ หลังจากนั้นค่อยเยียวยาประชาชนเรื่องขาดรายได้หรือเรื่องการซ่อมแซมบ้านและการชดเชยเยียวยาเรื่องสินค้าการเกษตร ได้รับความเสียหาย และรัฐบาลควรมีการวางแผนการจัดการน้ำทั้งระบบไม่ใช่แบบปัจจุบันไม่มีอะไรเลย